สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสนำดินสอสีไม้กล่องเหล็ก Little Twin Star มารีวิวให้ดูกันนะคะ ก็สืบเนื่องจากคลิปเปิดถุงช้อปปิ้ง Little Twin Star เนาะก็จะได้เห็นแล้วว่าเบสเนี่ยมีการเปิดถุงเจ้าตัวนี้ออกมาค่ะ อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพี่เบสแล้วแพ็กเกจมันหายไปไหนนะคะพอดีว่าคลิปนี้เนี่ยเคยอัดมาแล้วหนึ่งรอบเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมานะคะ แต่ปรากฏว่าตอนที่อัดรีวิวเนี่ยลืมนะคะ ลืมระบายสีให้ทุกคนดูลืมเทสีทุกคนดูมัวแต่ตื่นเต้นกับลายของเขาไงก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่ตอนกลางคืนนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ไม่พลาดแน่นอน เตรียมกระดาษมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นเซตแบบ 12 สีนะคะ มาดูตัวแพ็กเกจเขาก่อนเลยทุกคนไม่ใช่แพ็กเกจตัวกล่องของเขานะคะ จะเห็นได้ว่ามีความแบบสีสันยูนิคอร์นมากเลย เห็นว่ามีการไล่สีชมพู ม่วงนะคะ เขียว แล้วก็มีตัว Little Twin Star ข้างบนนะคะ มีเจ้าลาล่ากิกกี้นี่ แล้วก็มีปราสาทด้วยนะคะ มีน้องหมี เขาก็เขียนว่าเป็น 12 Color Pencil Japan นะคะ ก็เป็นเหมือนกับไส้ของญี่ปุ่นด้วย ด้านหลังค่ะทุกคนก็จะมีความเป็นแบบซาริโอลายเส้นนะคะ แล้วก็มีลาย Little Twin Star ด้วยค่ะ คือน่ารักมากๆเลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันนะคะว่าจะน่ารักสมกับที่เราคิดเอาไว้หรือเปล่านะ ตรึงนี้ทุกคนค่ะ สีของเขาเนี่ยมีความมีลาย Little Twin Star นะคะ ถูกใจเบสมากๆเลย ที่ถูกใจเพราะว่าเบสเคยมีสีกล่อง My Melody ที่เคยรีวิวไปอะค่ะ ถึงแม้ว่ากล่องมันจะดูน่ารักอะแต่ตัวเนี่ยตัวสีอะมันไม่น่ารักเลยอะมันมีความเป็นไม้ๆเดี๋ยวเบสจะหยิบให้ดูกันนะคะว่าเป็นยังไง เนี่ยอะตัวเนี้ย 24 สี อันนี้เป็นลาย My May นะคะทุกคน สีเขาจะมีความเป็นแบบเนี้ย เนี่ยเห็นปะ เป็นไม้ไม้ถึงมันจะมีรูป My Melody อะเบสก็ไม่ชอบนะคะ เบสจะชอบแบบนี้มากกว่านะ เขาก็จะมีชื่อสีบอกด้วยนะคะ แบบสี black brown blue green light blue orange pink purple red white yellow green แล้วก็ yellow นะคะ 12 สีแบบนี้ เบสว่าสีเขามีความกระทัดรัดดีอะเซต12 สีนะ พกพาไปไหนก็สะดวกดีนะคะ เดี๋ยวเบสจะหยิบออกมาสีหนึ่งมาให้ทุกคนดูลายชัดๆนะคะ โอเค ตอนแรกจะหยิบชมพูเหลืองเด้งออกมา หยิบเหลืองก็ได้อะ ลายของเขาค่ะ ที่ตัวปลายนะคะ ปลายดินสอเนี่ยจะมีสีให้เห็นว่าอันนี้คือสีเหลืองนะ ส่วนลายเขาจะเป็นอย่างนี้ทุกคน มีเห็นชัดไหมเอ่ย มีความเป็น Little Twin Star นะคะอย่างตรงเนี้ยจะมีกิกกี้ลาล่าอยู่บนหัวนะ เห็นปะ กิกกี้ลาล่าตรงนี้เราก็จะมีตรงนี้เขียนว่า Little Twin Star แล้วก็จะมีลายยิบยิบย่อยๆข้างล่างแบบนี้นะคะ ตัวสีชมพูที่เคลือบอยู่เนี่ยก็มีความแบบมันๆด้วยนะ น่ารักมากเลย เขาบอกว่า warning นะคะ please use under supervision of adult นะคะ ก็คือแบบต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ด้วยนะ ถ้าหากว่าเป็นเด็กใช้นะ โอเคค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามา test สีลงกระดาษกันนะคะ สีขาวนี่เบสต้อง test ให้ดูไหม มันไม่น่าจะติดนะคะ สีขาวระบายลงไป เดี๋ยว ดูสิ แทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ สีขาว มาดูเหลืองก่อนละกัน เบสว่า เอ้ย เนื้อสีเขามีความลื่นแล้วก็นิ่มนะคะ เฮ้ย บอกไม่ถูกอะตัวเนื้อสีมันลื่น มีความนิ่มแล้วมันรู้สึกระบายง่ายอะอันนี้ไม่ได้เชียร์นะ บอกจากความรู้สึกตัวเองที่ลองใช้อะ แล้วก็สีดูชัดด้วยนะคะ เหลืองชมพูนี่ชมพู พอลายที่ตัวดินสอสีเนี่ยมันมีความชัดและสวยงามอ่ะ มันเลยทำให้ข้อติของเบสที่ติว่าตอนคอลเลกชัน My Melody อ่ะมันมีความเป็นไม้สูงอ่ะ พอมาเจออันนี้อ่ะเบสเลยรู้สึกเชียร์อันนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ ถ้าใครกำลังตามหาสีไม้นะ แล้วก็มีสีแดงค่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยกล่องหนึ่งเนี่ยราคา 299 บาทนะคะ ทุกคนเป็นราคาเซลล์แล้ว แต่ถ้าเป็นกล่องใหญ่ที่ 24 สีเนี่ยจะอยู่ที่ 499 บาท ถ้า 24 สีเนี่ยเหมือนจะถูกกว่านะคะ เมื่อหารเฉลี่ยแล้ว เนื้อสีนิ่มแล้วก็สดใสอะทุกคนเบสชอบจังเลย แบบน่าเอาไปทำแบบ magical invention นะคะ มีความแบบสดใสสดใส ดูสี สีเขียวบ้างกันนะคะ มีเขียวอ่อน มีเขียวอ่อน แล้วก็สีฟ้าค่ะ สีฟ้า อันนี้เป็นสีอะไรเอ่ย น่าจะเป็นสี อ๋อ สีม่วงค่ะ แล้วก็สี น้ำตาล สีบลูค่ะ สีแบบน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายค่ะ คือสีดำเลยค่ะ ทำไมเขาเรียงสีแบบนี้ ทำไม เขาไม่เอาน้ำเงินอยู่ติดกับฟ้าแล้วมาม่วงวะ ขัดใจเดี๋ยวไปเรียง ใหม่ละกันนะคะ แบบ ขัดใจแล้วสีส้มมันต้องอยู่ต่อจากสีเหลืองไม่ใช่หรอ เขาแอบเรียงสีขัดใจเบสมากเลยทุกคน เราต้องไล่สีแบบนี้นะคะ แล้วมาแดงแล้วค่อยชมพู แล้วค่อยแบบเขียวฟ้าใช่ปะ แล้วก็มาน้ำเงินแล้วก็ม่วง อันนี้ถูกไหมเบสเรียงสีแบบนี้โอเคปะ น่าจะโอเคกว่านี้นะ น่าจะโอเคกว่าที่เขาเรียงมานะคะ โอเคค่ะทุกคนก่อนจะลากันในคลิปนี้นะคะ ก็มาฟังสรุปนิดนึงละกันสำหรับเจ้าสีไม้กล่องเหล็ก Little Twin Star 12 สีตัวนี้เนี่ย ราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ 299 บาทนะคะ เป็นราคาเซลล์แล้วคือเน็ตแล้ว ไม่ลดแล้วไม่อะไรแล้วทั้งสิ้นนะคะ ก็ไปตามหาซื้อกันได้เมว่าน่ารักดีนะตัวเนี้ยกำลังแบบ พกพาไปไหนสะดวกเลยนะคะ แล้วสีเขาเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ค่ะ มีขาวเหลืองชมพูส้มแดง เขียวเขียวอ่อน ฟ้าม่วงน้ำตาลน้ำเงิน แล้วก็สีดำแบบนี้เลย ก็คือเป็นสีโทนแบบโทน bright อะค่ะ โทนที่ดู ชัดชัดแบบบอกไม่ถูกอะดูชัดดู ไม่มีสีไหน drop เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นชุด24สีเนี่ยก็น่าจะ มีสีอื่นเพิ่มเติมมาอีกแน่นอนเนาะแต่ว่าตัว24สีเนี่ยเบสก็เคยรีวิวไปแล้วนะคะ ในส่วนของ Hello Kitty กับตัว My Melody นะคะ ใครสนใจไปดูได้เลยค่ะที่ช็อป Sanrio สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะชอบการรีวิวของเบสนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกด Subscribe ให้กับเบสด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย